หิว ฮะ ไม่ใช่ มันเป็นไรอยู่นี่ล่ะเอ๊ะจะเป็นบ่ได้ ก็คือเป่าบุญกินปะนี่ตัว
ถามเป่าบุญจินแน่
ถามมาอย่าง
หนักจากโล
ไอ้แบ๊ ไอ้นี่นี่เด้อ ไอ้เด้อเอ้เอ้เอ้ เอ้ แม่ 150 โล
ป๊าด150 โล
เออ
เฮ็ดจังไหนน้ำจังมาน้ำมูใด
เอาถามมันที่ไหนจะไม่ยัง
เดี๋ยว เบิ่งเนี่ยบายได้อยู่บ่เนี่ย
โอ้ยจะหยิกเป่าบุญกินข่อยแห้งไหล
เดี๋ยวเบิ่งหน้าแล้วบ่ไอบ่จามบ่ยิ้มบ่หัวมัน
กระเป๋าบุญกินมันขึงขังแหม
จึงมันบ่อึดแต่หม่องท่วงเนาะหากินข้อมึงเอ้ย
ถามเสียถามมันว่าหยังเกาะ
มันเฮ็ดจังไหนจังมาน้ำมูใด
เจ้าถามมันมันขี่รถหยังมารับเอา
ขี่รถหา
เจ้าถามมันรถ
เอามึงคือบ่ถาม
ไอ้เจ้าถามนะ
โอ้ให้กูถาม
เออถามเนี่ย
แบ๊ะแบ๊ะ อยากพูดนะมันคือมาน้ำมูใดแบ๊ะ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  บ๊ะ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 แบ๊ะ มันแข้งคางขึ้นพะนะ อันข้อสิถามเนี่ยคือน้ำมันสติเหตุจังไหนมันจังหลมประตูรถ มันนี่บ่นางน้ำมูอยู่ที่
มันก็สิมีอยู่ละที่รถคันบักใหญ่เนาะสิว่าจังไหนกันอ่ะ มึงกินข้าวแซ่บบ่ถามมันเนี่ยมันกินข้าวแซ่บบ่เจ้าถาม
ท่านเปา ท่านฮะ
ถามเจ้าถามมัน
ทำเป็นภาษาใบ
เจ้าก็ถามไป
ถามธรรมดาบ่ได้ติดเลยนี่
บ่แล้วมันบ่ค่อยรู้เรื่องก็ถามธรรมดานั่นน่ะ
อาเบา อาบบู อาปะอาอาอาโอ
เออมึงกินข้าวกับหยังมื้อนี้อิ่มบ่
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
นั่น
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หน้าเวทีมาคงไก่บ่ได้
แม่นอยู่บ่
อันกินโค้งไข่มันก็สิกินหลายครั้งแต่ตีมึงจะอ้วนจังไงป่านนี้ ถามในแจ็คกี้คันว่าหัวหน้าเลี้ยงโค้งไก่หัวหน้าขี้ทีอีหลีมันจังไหนจังอ้วนจังพี่ครับแท้
มันซื้อกินเองเนาะจะวางได้กันอ่ะ
ถามมัน
อันไอ้แม่ไอ้กุ๊ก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  ไอ้เจ้า ไอ้แม่มา
ก็ได้กินนะเทียหมูน่ะกินนะโค้งไก่แม่เอ้ย
อุ้ย มาคือ ขันมึงสิว่า กินแต่ออมหมูมึงสิว่าไหนว่าดูว่าเป็นเกือกนี่
เอ้ยแม่
หมูรุ่นนี้เขาบอกเขาลงงานขาเหรอ ไงโพดหนีเจ้าน่ะพวกค่อยสิเล็บนิ้ว
สู้สิเล่นเลี้ยงหยัง
กระเป๋าบนกิน
เอาแต่สู้สิเฮ็ดหยังต่อ
ห่วย